เปิด 4 กลุ่มอดรับเงิน 5,000 บาท ลงทะเบียนแล้วก็ไม่ได้ ไม่ผ่านเกณฑ์ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ทางเรามีข่าวสารสาระดีๆมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะมาฟังข่าว ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะคะ เปิด 4 กลุ่มอดรับเงิน 5,000 บาท ลงทะเบียนแล้วก็ไม่ได้ เราไม่ทิ้งกัน วันที่ 30 มีนาคม นายลวรณ แสงสนิท ผอ.สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เปิดเผยว่า หลังจากที่ประชาชนลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com เสร็จสิ้นแล้ว และได้รับการยืนยันว่าส่งข้อมูลถูกต้อง ให้รอการตรวจสอบข้อมูล และแจ้งผลกลับไปยัง SMS ที่ได้ลงทะเบียนไว้ ไม่ต้องติดต่อกลับมาที่หน่วยงานของรัฐ ซึ่งยอมรับว่าเดิมจะใช้เวลาตรวจสอบอย่างเร็วที่สุด 7 วันทำการ เพราะคาดว่าจะมีผู้มาลงทะเบียนประมาณ 10 ล้านคน แต่ล่าสุดตัวเลขพุ่งไปกว่า 20 ล้านคน ก็อาจต้องใช้เวลาตรวจสอบนานกว่าเดิม ทั้งนี้ การจ่ายเงินช่วยเหลือในแต่ละเดือนจะจ่ายเป็นรอบเดียว นั้นหมายความว่าใครที่ได้รับเงินช่วยเหลือก็จะได้รับเหมือนกันหมด ส่วนใครที่ไม่ได้ก็ไม่ได้เหมือนกัน ในรายที่ไม่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ หากยืนยันว่าเป็นผู้ได้รับผลกระทบจริง ก็จะจ่ายครบ นับตั้งแต่เดือนที่ได้ลงทะเบียนไว้ นายลวรณกล่าวว่างบประมาณที่เตรียมไว้ โครงการ 45,000 ล้านบาท เพียงพอที่จะจ่ายให้กับผู้ได้รับสิทธิ์ 9 ล้านราย ซึ่งหากผู้ที่ผ่านคุณสมบัติเกินที่คาดไว้ 3 ล้านราย กระทรวงการคลัง ก็เตรียมของบประมาณเพิ่มเติมจากคณะรัฐมนตรี ซึ่งยอมรับว่าตัวเลขลงทะเบียนจะเพิ่มขึ้น เนื่องจากเดิมไม่ได้รวมในส่วนของลูกจ้างประกันสังคม ตามมาตรา 39 40 ไว้ ซึ่งมีอยู่กว่า 6 ล้านราย แต่ในจำนวนนี้ไม่ได้หมายความว่าจะได้รับผลกระทบเรื่องรายได้ทั้งหมด นายลวรณกล่าวว่า เกณฑ์พิจารณาว่าใครจะได้รับ สิทธิ์มี 3 เกณฑ์ใหญ่คือ 1. ต้องเป็นแรงงานลูกจ้าง หรือประกอบอาชีพอิสระ เช่น วินมอเตอร์ไซค์ แท็กซี่ ร้านก๋วยเตี๋ยว ค้าขายเป็นต้น แสดงว่า ต้องมีงานทำ 2. ต้องไม่อยู่ในระบบประกันสังคม ส่วนสถานะประกอบการขนาดเล็ก มีลูกจ้าง 2-3 คน เช่น ร้านนวดแผนโบราณ ถ้าร้านถูกปิด แรงงานที่ทำงานในร้านมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา 3. ท่านได้รับผลกระทบจากโควิดอย่างไร จะต้องเป็นผลกระทบต่อรายได้ ที่เป็นตัวเงิน เพราะมาตรการเป็นการชดเชยรายได้ที่หายไปจากโควิด ข้อมูลต้องชี้ให้เห็นว่า ท่านถูกให้ออกหรือตกงาน รายได้หายไปจากงาน หรือว่าถูกลดวันทำงาน ถูกลดเงินเดือนลง ก็เข้าข่ายหรือสถานประกอบการถูกปิดบางกลุ่ม อาชีพที่ชัดเจนว่าได้รับผลกระทบ เช่น แท็กซี่ คนอยู่บ้านมากขึ้น ทำให้ลดการเดินทางลง ส่วนที่คนไม่ชัดเจนจะมีการติดต่อสื่อสารเพื่อยืนยันความถูกต้องของข้อมูล และให้ข้อมูลเพิ่มเติม นายลวรณกล่าว นายลวรณกล่าวสำหรับกลุ่มที่ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือ เนื่องจากไม่ผ่านเกณฑ์ เช่น 1. ผู้ได้รับผลกระทบจนทำให้ต้องทำงานที่บ้าน แต่เงินเดือนยังครบ 2. กลุ่มที่ยังทำงาน แต่ยังได้รับเงินเดือนครบเหมือนเดิม 3. กลุ่มที่ตกงานมาเป็นปี หรือตกงานมานาน ก็จะไม่ได้สิทธิ์ 4. กลุ่มที่ทำงานในร้านค้าที่ปิดมาก่อนในช่วงที่มีการระบาดของโรคโควิด ก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือ ขอบคุณที่รับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ